สวัสดีครับ อยู่กับช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับ คลิปนี้เราก็ เปิดกันที่สาขาระนองนะครับ ก็มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนเนาะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ มานอน ที่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ตอนนี้ผมเก็บผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมที่จะเข้าไปลงแล้วเพราะว่าตอนนี้มัน8:05แล้ว เดี๋ยวผมก็จะขยับรถเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่จะทำการลงสินค้านะครับผม ลงที่นี่10พาเลทนะครับ ไปตะกั่วป่า4พาเลทนะครับผมก็แยกของแยกอะไรไว้แล้วนะครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวผมขยับรถเข้าไปข้างในก่อน ให้เขาลงของให้นะครับ ตอนนี้ลงของที่นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ไปตะกั่วป่านะครับ4พาเลท ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะ ตอนนี้ กี่โมงแล้ว8:39นะครับ ก็รอตั๋วด้วยอะไรด้วยก็น่าจะ9 โมงพอดี เวลาก็ถือว่า โอเคครับ ไปครับผม เดี๋ยว ออกไปรอแม่บ้านข้างหน้าแม่บ้านไปรับเอกสารอยู่ เมื่อคืนนอนอากาศแบบโคตรดีเลยนะทุกคนนอนแบบ คือ ไม่ได้สัมผัสการนอนฟิลนี้มาตั้งแต่ไม่สบายอ่ะ นะครับ คืออาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าความเพลียด้วยแหละทุกคนนะครับ แต่ตอนที่ผมไม่สบายมันเหนื่อยมันล้านะแต่ว่ามันนอน ไม่สบายนะตื่นมามันก็เป็นแบบ เหมือนไม่ได้นอนนะทุกคน แต่เมื่อเช้าเนี่ยตื่นมารู้สึกแบบสดชื่นมากนะ การนอนแบบในพื้นที่ที่มันมีอากาศที่มันดีๆนะครับตื่นมามันรู้สึกแบบดีจริงดีได้จริงๆนะ อันนี้ไม่ได้อวยนะจังหวัดระนองนี่เป็นจังหวัดที่แบบอุดมสมบูรณ์แบบ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับแล้วก็ อากาศดีนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปแวะจอดกินข้าวแถวๆราชกูฏนะครับ ก็ กินเสร็จก็รีบดิ่งไปที่นู่นเลยนะ ทำเวลานิดนึงนะครับ คือเวลามันสตาร์ทได้ดีแหละแต่ว่าเราก็ทำเวลานิดนึงเผื่อจะมีเวลาไป relax ที่ขึ้นไม้นะครับ เพราะว่าคืนนี้ยังไงคืนนี้เราก็ต้องดันทั้งคืนอีกต้องไปส่งให้ทันวันเสาร์นะครับ เพราะถ้าว่าไปไม่ทันวันเสาร์มันก็ต้องไปลงวันจันทร์ ทีเนี้ยถ้าลงวันจันทร์ก็โดนเจ๊บ่นอีก <laughs> นะครับเพราะว่าวันแกลงวันเสาร์แกก็ได้เงินวันเสาร์เลยนะครับ ก็ ธรรมดาแล้วครับเงินหมุนเนาะลงปุ๊บก็อยากได้เงินปั๊บนะครับเหมือนผมเหมือนกันผมรถบรรทุกเนี่ยลงปุ๊บ ไม่เกิน2วันผม ก็อยากได้เงินแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเงินหมุนเราอะทุกคนนะครับจะได้มีเงินเติมน้ำมันขากลับเที่ยวต่อๆไปจะได้มีเงินเอาไปสำรองซ่อมรถ นะครับ ไป service รถ อย่างเที่ยวก่อนนู้นอ่ะ ที่ผมวิ่งไปลงนครปฐมอ่ะ เชื่อไหมทุกคนเงิน1อาทิตย์นะ ผมกลับไปเนี่ยผมตั้งใจว่าจะไปซื้อนู่นซื้อนี่มา service รถ มาทำรถซื้อน้ำมันเครื่องซื้ออะไรมาถ่าย ปรากฏว่าเงินค่าบรรทุกไม่เข้านะครับเขาให้รอเขาบอกว่า ผมลงไม้วันจันทร์เขาให้ผมรอวันศุกร์นะครับ ก็ผมไม่มีเงินหมุนเลยไม่มีเงิน service รถเลย ต้องบอกตรงๆว่าผมก็เป็นคนยังไม่มีเงินเก็บนะครับเพราะว่าเงินหามาได้เนี่ยก็ใช้ไปใช้จ่ายใช้แบบให้แม่ให้ลูกให้อะไรไปคือใช้จ่ายไปแบบ มันพอดีตัวนะครับงั้นก็จะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่ผม จะอย่าเรียกว่าก้อนเลยมีเงินอยู่เสี้ยวหนึ่งนะครับประมาณ 7-8 พันที่ผมเอาไว้สำรองเติมน้ำมันขากลับ นะครับเพราะว่าบางเที่ยวอย่างผมวิ่งงานนอกอย่างงานไดนาตี้ไทท็อปเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับสังกัดเก่าผมนะครับผมก็ไม่สามารถไปยืมน้ำมันเขาได้ ไปเครดิตน้ำมันขากลับเขาได้นะครับผมก็ต้องสำรองจ่ายเองแต่ถ้าเที่ยวไหนที่ผมวิ่งงานให้เขาวิ่งงาน L ให้เขา ผมก็เครดิตน้ำมันกับเขาขากลับได้ นะครับมันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละผมต้องสำรองจ่ายเองอะไรเองประมาณอาทิตย์เต็มๆอ่ะ ผมไม่มีเงินเลยอยู่แบบ พูดตรงๆเลยอยู่แบบอดๆอยากๆนะครับ คือต้องนั่งภาวนารอเงินแต่พอ ประมาณวันพฤหัสมั้งผมได้งานกลับอีกรอบนึงผมก็ไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้ว ผมก็เลยจำเป็นต้องยืมนะครับยืมเขาเติมกลับ พอได้เงินตรงนั้นมาก็เอาไปจ่ายนู่นนี่นั่นมันกลายเป็นเบี้ยหัวแตกก็ กลายเป็นไม่มีเงินแบบรอแม่บ้านมาอันนี้ไงมาแล้ว ได้ตั๋วแล้ว ติดปัญหาอะไรไหมจ๊ะ
อืม
เซ็นครบไหมจ๊ะ
ครบแล้วตรวจแล้ว
ดูให้ครบนะ ตรวจเอกสารไม่ครบโดนทำโทษนะ
ครบแล้ว
โดนหักตังค์นะ โดนหักค่าแรงนะ <laughs> ไปครับเดินทางทำเวลาได้สวย นะไม่ถึง9 โมงแล้วมั้งเนี่ย อ๋ออีก10 นาทีจะ9 โมง 8:50แล้วโอ้ทำเวลาได้สวยไปไปไป ไปหาจอดกินข้าวกันแล้ว นะครับ เมื่อคืนขึ้นเขามาก็ขึ้นมาแบบสบายๆนะทุกคนไม่ต้องแบบไอ้นี่อะไรเลยอากาศเย็นๆขึ้นมาเรื่อยๆคือมันไม่มีรถด้วยนะครับวิ่งสบายเลยนะครับมาเมื่อคืนแบบชิวๆ แต่ว่าติดคุยโทรศัพท์กับไอ้ เจ้าน้องบีมอยู่ ก็เลยไม่ได้เปิดกล้องให้รับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับผม ถึงร้านน่าจะบ่ายโมงพอดีพอดีนะครับ เหลืออีกประมาณ 5-6 กิโลก็ถึงแล้ว ถึงแยกตรงนี้เราเลี้ยวขวานะครับ เดี๋ยวเราลงของเสร็จแล้วก็จะกลับมาแยกตรงนี้ แต่เราตรงขึ้นเขาศกไปนะครับ ข้ามเขาศกไปประมาณ จากนี้ไปประมาณ130 โล 120 130 ประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้วันศุกร์ พี่น้องชาวมุสลิมละหมาดกันนะครับ วันนี้วันศุกร์ ข้ามกลับทาง เขาศกนะครับ โอ้ยแดดจัดดี แดดดีจัด ปกติมาละนองตะกั่วป่านี่ต้องโดนฝนนะ เที่ยวนี้แบบ คือแล้งจัดเลยอะดีมาก รถไม่เลอะนะครับ ผมเพิ่งล้างรถมาเมื่อวาน ล้างรถอยู่ บางสะพานน้อยนะครับ ก็ล้างแค่แบบลวกๆ <laughs> ไม่ได้ขัดถูอะไรดีมากมายนะครับ เดี๋ยว รอกลับไปที่นู่นค่อยไปล้างดีๆหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยว เรื่อง พวก สีพวกอะไรมันเริ่มจะสีกระบะมันเริ่มจะลอกจะงอกหมดแล้วนะครับ ก็จะอาจจะต้องได้ทำ แต่ว่าจะทำตอนไหนนะครับ น่าจะหยุดยาวช่วงสงกรานต์นะมั้งหรือยังไง เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ ไปเรารีบไปที่ร้านก่อน รีบลงรีบกลับนะครับ บ่ายโมง 20 นาทีนะครับ เสร็จงานตะกั่วป่าเรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่าไวนะครับ มาถึงก็ได้ลงเลยนะครับ เพราะว่าเขารอกระเบื้องอยู่เขาโทรไปตามไปถามกระเบื้องตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ก็ ทางร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็คือถึงวันไหนก็คือวันนั้นแหละ แต่เขาโทรไปแบบ เหมือนกับว่า เขาโทรไปเช็คว่ารถจะถึงวันไหนอะไรเฉยๆนะครับ มาถึงก็ รีบลงให้เลยนะครับ ลงร้านเนี่ยต้องอย่างนี้นะครับ ให้สมกับการที่แบบโทรตามของโทรถามของนะ บางร้านนะโทรถามจะถึงวันไหน พอเราไปถึงเนี่ย กว่าจะลงให้เนี่ยโอ้โห <laughs> นะไม่สมกับที่โทรตามเลยนะ งงใจเหมือนกันนะบางร้านนะครับ ตอนนี้ผมมาใกล้จะถึงโรงไม้แล้วนะครับ ก็4 โมงเย็นละ ตะวันเริ่มคล้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเข้าไปที่โรงไม้เลย ไปหลับสักงีบหนึ่ง10-20 นาทีนะครับ พอได้พักผ่อนหย่อนใจหน่อย นี่ถือว่าเราโชคดีนะเที่ยวนี้ที่ มีไม้กลับนะครับ ไม้เจกลับมา เพราะว่าถ้าไม่มีไม้เจเนี่ยก็ต้องวิ่งงานแบบเขาเรียกอะไรล่ะ งานจรนะครับ หรือไม่ก็ไม้ฟืนแต่ไม้ฟืนนี้น่าจะยาว คิวยาวมากนะไม้ฟืน รถหลายคันนะ 5-6 คันเลยนะครับ ก็ธรรมดานะครับช่วงมันแล้งนะครับพอมันแล้งปุ๊บ ไม้มันทำได้เยอะก็จริงแต่รถก็เยอะเหมือนกันนะครับพอมันแล้งแล้วรถก็มาวิ่งกันเยอะ แต่ถ้าหน้าฝนหน้าแบบที่มันเละๆ ก็ไม่ค่อยอยากมีใครเข้ามาวิ่งนะครับเพราะมันต้องเข้าแปลงเข้าอะไรรถติดรถอะไรมัน ต้องดึงต้องลากนะครับ บางคน เขาก็ไม่อยาก เข้าไปนะครับกลัวรถโทรม แต่สำหรับเราเนี่ยได้หมดนะครับ อะไรที่ได้เงินนะครับ วิ่งอะไรแล้วได้เงินนะครับโดยเฉพาะเงินไว ผมจัดหมดเลยครับไม่สนหรอก ขอแค่ราคาได้นะครับ เอาหมด เกือบจะ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ไม้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วปกติมันต้องเสร็จแล้วแหละเสร็จประมาณทุ่มครึ่งแต่รอบนี้คนขึ้นเขาขึ้นช้า กว่าจะขึ้นไม้ได้ก็ 6 โมงเย็นนะครับก็โอ้โห ก็น่าจะได้ออกช้าเที่ยวนี้ เหมือนตูดมันปัดมาซ้ายเนาะ คุมยากมากนะครับชุดนี้ <laughs> คุมจนผมขี้เกียจพูดขี้เกียจอะไรด้วยแหละ เฮ้อ ใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกมัดเดียวก็ ขึ้นชั่งได้เลย เต็มพิกัดเลยนะครับไม้โอ้โห18 มัดมัดใหญ่ๆทั้งนั้น อ่ะใส่ไปเลยนะครับขอแค่อย่าเกินอย่างเดียว ได้หมดครับผม เดี๋ยวเราจะเอารถออกชั่งครับ เขาเลื่อยไม้เหนื่อยนะครับเขาก็เลยมาขึ้นให้ช้า เขาบอกว่าเลื่อยไม้ทั้งวันเหนื่อยมากเลย ตอนนี้ทุ่ม 40 นาทีนะครับขึ้นไม้ก็กำลังเสร็จนะครับ ซึ่ง เที่ยวนี้ช้านะเพราะว่าคนงานเขามาขึ้นให้ช้า 6 โมงแล้วยังไม่ได้ขึ้นไม้เลยนะครับวันนี้ ก็เลยช้าเลยปกติเนี่ยทุ่ม 40เนี่ยผม รัดสเตย์แล้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะเตรียมล้อหมุนออกแล้วนะ อันนี้คือยังไม่เสร็จเลยเหลืออีกมัดหนึ่งนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูตอนชั่งเลยนะครับว่าจะได้กี่ตัน เดี๋ยวรอเขาขึ้นเสร็จนะครับอีกมัดเดียวนะครับน้ำหนัก
30 ตัน 600
โอ้ยเสียเวลาอีกแล้ว ตาย หลังๆมานี่เจ๊ใส่เยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนใส่17มัด เดี๋ยวนี้แกใส่18มัดนะครับ มันเกินนะครับ ไม้มัน เกินแล้วเสียเวลามากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่โฟล์คลิฟต์ตักไง มันเป็นแบบ ใช้ ลอกขึ้นลิฟต์ขึ้นนะครับ พอมันเกินแล้วเอาลงยากมากๆเลยนะครับ โอ้ย เสียเวลาผมอีกแล้ว งานเข้าเลย ต้องเอาลงเป็นมัดนะครับ ปกติ17มัด แล้วก็มีมัดเล็กด้วยนะ17มัดอะ แต่อันนี้18มัด มีแต่มัดใหญ่ๆมัด โอ้โห ผมว่ามันต้องเกินตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ แต่ว่า ก็คือเราบริการลูกค้าครับ เอาให้เต็มที่นะครับ เอาให้พอใจ ถ้าเชื่อเราแต่แรกก็คงไม่เสียเวลาไง <laughs> กินเวลาพักผ่อนเราไปอีกนะครับ โอ้ สองทุ่มครึ่งนะครับ โอ้ยังไม่ได้ออกเลย เหนื่อยแน่คืนนี้ <laughs> ตายตายตาย แล้วพรุ่งนี้มันวันเสาร์นะครับ ถ้าลงไม่ทันก็คือต้องวันจันทร์เลย และที่สำคัญ เราลงวันจันทร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมรับงานไว้แล้วนะครับทุกคน คือยังไงผมก็ต้องลงพรุ่งนี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ ตาเหลือกครับผม ออกช้าไม่พอ รถติดอีกนะครับ ไม่รู้ติดอะไรนะครับ เมื่อกี้จอดนิ่งสนิทเลย เพิ่งขยับได้นะครับ อวสาน การนอน ไอ้ ลงไม้ก็กดดันพอแรงแล้วนะครับ แล้วก็กดดันในที่ไปขึ้นงานอีกพรุ่งนี้นะครับ โอ้โห งานเข้าเลย นี่แหละเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากจะรับงานไว้มัน คือเราไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันเราจะต้องไปเจอกับอะไรนะครับ ถ้าอุบัติเหตุมานี่คือมันไม่ทัน แล้วมันเสียการแบบเขาเรียกอะไรล่ะ มันเสียไอ้นี่เราอ่ะ มันเสียเครดิตงานเรานะครับ เราไม่สามารถรู้ได้ไงว่าข้างหน้ามันจะรถติดไหมอะไรไหมเจอปัญหาอะไรไหมนะเนี่ย ร้อยวันพันปีก็ไม่ค่อยติดนะ ไอ้วันที่เรารีบเนี่ยติดนะครับ มันต้องเบี่ยงเข้าข้างหน้านะมันต้องติดอะไรสักอย่างนะมันถึงแถวยาว ปกติมันก็เบี่ยงเข้าอย่างนี้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ติดนะมาทีไรก็ ไหลตลอด จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ ยังไม่พ้นท่าฉางเลย เที่ยวนี้รวมๆแล้วเราเสียเวลาไป1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ มันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทั้งขึ้นของช้า ทั้ง น้ำ <laughs> หนักเกินนะครับ มาก็มาเจอรถติดอีกนะฮะ ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดอุบัติเหตุตรงช่วงทางสวนเลนพอดี มันก็เลยทำให้รถติดยาวนะครับ ผมก็เลยถือโอกาส แวบเข้าอาบน้ำเลยนะครับ พออาบน้ำเสร็จเขาก็เคลียร์ เสร็จพอดีนะครับ ก็ได้ไหลออกมาพอดี ไปครับผม เดินทางกันต่อ ทั้งคืนครับคืนนี้ ไม่แน่ใจว่าจะ อดนอนได้ไหมนะครับ แต่ถ้านอนก็นอนได้ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงน่าจะได้อยู่ นะครับ ก็ ดันไปก่อนแล้วกัน ให้มันสุดๆก่อนนะ มาถึงบางจากทุ่งตะโกแล้วผมไม่ไหวจริงๆทุกคนง่วงนอน เดี๋ยวผมนอน สักชั่วโมง2 ชั่วโมง นะครับ แล้วค่อยไปต่อ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะ ไม่ไหวจริงๆนะครับ คือเราออกช้ามากนะครับ ออกช้าแล้วก็มาเจอรถติดเจออะไรต่างๆนานานั่นแหละ ก็เลยไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวจริงๆ ก็ เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวผมตัดจบเท่านี้ก่อน ต่อ กันอีก EP หนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ เดินทางนะครับ ก็ต้องใช้คำว่าพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าตอนนี้ มันเที่ยงคืนกว่าแล้วเนาะ ก็ขอตัวนอนก่อน นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ